แม่จะออกมาตั้งร้านนะ มุ้ยกำลังจะออกมาตั้งร้านแล้วดู ดูนาง นี่กัญชาก็ยังไม่ลงฮะ กัญชาก็ยังไม่ลงแล้วดูร้านแม่ ร้านแม่ก็คือยังไม่ได้ตั้ง มาแต่เช้า อันนี้คือรออะไร รอเปิดประตูเลยเหรอหนูแดง <laughs> ฮะนะนางหนูแดง รอเปิดประตูดูหูเออดู รอเปิดประตูเลยเหรอเนี่ย อะไรจะขนาดนี้ มาเป็นหมาร้านกาแฟไหมฮะอ๋อดูเดนไม่เคยฟังกูพูดเลยหนูแดง ไม่เคยฟังกูพูดเลยนะดู <laughs> เอาไหมขนมอ่ะ เอาขนมไหม อันนี้คือเพื่อสิ่งนี้นะ มาเอาขนมมา เอาขนมเร็วมา มาละก่อนร้านเปิดอ่ะ มีที่ไหน มาก่อนร้านเปิด มีที่ไหน แจกก่อน ไม่เคยเลยนะ แบบว่ามาแบบ เออ ไม่เคยมาแบบนี้เลยนะที่เห็นอะเนี่ยก็ที่เห็นคือเนี่ยครั้งแรกที่มาแบบเนี้ยมา เอาเปล่า เอาไหม เอาเปล่า อุ้ยไม่ชอบ ไม่ชอบทาโร่ เอาไหม เอาเปล่า เอาเปล่า มา หวัดดีก่อน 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 หวัดดีเก่งมาก เอาไปไหนอะนั่งลงกินดีๆก่อนเลย นั่งลงกินดีๆ เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่าหวัดดีก่อน เอาดู หวัดดีก่อน <laughs> หวัดดีก่อนเร็วๆ หนูแดง หวัดดีก่อน ให้ถึงมือ มาให้ถึงมือเร็วๆ มาให้ถึงมือเร็วๆ อีห่านี่นะ ถ้าไม่เห็นหยิบขนมมันก็ไม่แตะมือนะ อีห่าเนี่ย อ่ะ หวัดดีก่อน เออ อ่ะ เก่งมาก พอแล้วนะ เช้านี้แม่ตั้งร้านก่อนนะ มาก่อนร้านเปิดอีกนางแรด <laughs>